เริ่มวันนี้แม้ช้าก็ยังเร็วกว่าไม่เริ่มเลย ประโยคนี้เหมือนจะธรรมดา แต่ความจริงมันคือกฎเหล็กของทุกความสำเร็จในชีวิต หลายคนติดกับดักความคิดว่ายังไม่พร้อม เลยผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ รอจังหวะที่ใช่ รอเงินพอ รอเวลาว่าง รอให้เก่งก่อน แต่สุดท้ายเวลาที่ดีที่สุดไม่เคยมาถึง เพราะความพร้อมไม่ได้เกิดจากการรอ แต่มันเกิดจากการลงมือทำแล้วค่อยเรียนรู้ไปตามทาง ถ้าคุณรอจนทุกอย่างสมบูรณ์แบบ คุณจะไม่มีวันได้เริ่มจริง ๆ ความจริงที่เจ็บแต่จริงคือ คนที่เริ่มช้าแต่เริ่มจริง ยังเดินไปข้างหน้าได้เสมอ แต่คนที่ไม่เริ่มเลย ยืนอยู่ที่เดิม แม้เวลาจะผ่านไปอีก สิบ ปี ยิ่งเวลาผ่านไป ความเสียดายจะยิ่งหนัก เพราะคุณจะพบว่าสิ่งที่คุณอยากทำมันไม่ได้ยากอย่างที่คุณจินตนาการ แต่มันยากเพราะคุณไม่ยอมเริ่มสักที ทุกความสำเร็จ ทุกธุรกิจ ทุกความฝัน ล้วนเริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่ไม่สวยงาม ไม่มั่นใจ และไม่รู้ว่าจะพาไปไหน แต่ก้าวแรกนั่นแหละที่สำคัญที่สุด เพราะมันพาคุณออกจากจุดเดิม แม้จะช้า แม้จะงง แม้จะผิดพลาด มันก็ยังดีกว่าอยู่เฉยๆ แล้วปล่อยวันดีๆ ผ่านไปอย่างไม่มีค่า จำไว้ว่า ไม่มีใครวิ่งทันทีตั้งแต่วันแรก ทุกคนเริ่มจากเดินทั้งนั้น ขอแค่คุณเริ่มตอนนี้ ก้าวของคุณวันนี้ อาจจะเป็นความสำเร็จของคุณในอีกปีหนึ่งข้างหน้า เพราะการเริ่มช้ายังชนะการไม่เริ่มเสมอ